บอลเต็งเต็มเวลา by เติ้ลเต็มกราฟนะครับคืนนี้นะขอพาเพื่อนๆมองไปในศึกฟุตบอลนะฮะเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกา ก่อนไปรับชมรับฟังนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆของผมเติ้ลเต็มกราฟนะครับนะผมขึ้นช่องทางการติดตามนะช่องทางร่วมชุมชนไว้ที่หน้าคลิปนี้แล้วนะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะอยากมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวหรือชุมชนของผมเติ้ลเต็มกราฟก็ แอท ที แอล อี หนึ่งหกแปด นะแล้วเจอกันในครอบครัวนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะไปเข้าสู่บทวิเคราะห์นะครับเป็นคู่คิกออฟเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะที่สนาม บี เอ็ม โอ Stadium นะเจ้าบ้านอย่างทางด้านลอสแองเจลิส เอฟ ซี นะอันดับ ห้า จากโซนตะวันตกเปิดบ้านนะต้อนรับผู้มาเยือนอย่างทางด้านพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์อันดับ หก จากโซนตะวันตกเช่นเดียวกัน Head to Head ของ สอง ทีมนั้นนะที่เจอกันมาในเกมล่าสุดนะเป็นพอร์ตแลนด์เปิดบ้านเสมอกับทางด้านลอสแองเจลิสนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม นะผลงาน ห้า เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านลอสแองเจลิสนั้นเป็นการเก็บชัยชนะได้ถึง สาม เกมเสมอหนึ่งนะแพ้มาแค่ หนึ่ง เกมในเกมล่าสุดนะพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทางด้าน แอล เอ Galaxy นะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม ในศึกฟุตบอลนะเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐ ฝากฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ผลงาน ห้า เกมหลังนั้นเป็นการเก็บชัยชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วแพ้ถึง สาม เกมในเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทางด้านมินนิโซตายูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐ สภาพความพร้อมค่ำคืนนี้นะฝั่งเจ้าบ้านนะฮะลอสแองเจลิส เอฟ ซี นะภายใต้การคุมทัพของกุนซืออย่างทางด้านสตีเฟนเชลุมโดโรนะครับนะค่ำคืนนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานผู้เล่นนะที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงติดโทษแบนถึง สี่ รายนะโดยในรายของทางด้านเอ็ดดี้เชกุรานะประกันหลังนะเกมรับนะครับนะที่ติดโทษแบนนะพลาดแน่นอนในค่ำคืนนี้ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บนั้นก็มีในรายของอารอนลองนะเอนดินโฮมรวมถึงลอเรนโซดาลาวัลเล่นะเป็นสามขุนพลที่มีการบาดเจ็บรวมแล้ว สี่ ตัวนี้นะก็ไม่สามารถลงทำศึกได้ในค่ำคืนนี้แน่นอนนะแต่แกนหลักตัวอื่นเนี่ยยังอยู่กันครบนะทางด้านนะเออสตีเฟนเชลุมโดโลแคนโค้ชเนี่ยนะก็จะจัดวางหมากด้วยระบบ สี่ สาม สาม นะโดยมีทางด้านยาไวโรดิโลชุนนะนาธานออดัสรวมถึงนะเดนิสบูอันกานะสามขุนพลในเกมลุกนะ support อยู่ในค่ำคืนนี้ ฝากฝั่งนะผู้มาเยือนอย่างทางด้านพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะภายใต้การคุมทัพของกุนซืออย่างฟิลเนวิลนะอดีตนะผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะยังคงไม่สามารถใช้งานผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอย่างในรายของเอ่อ โจนาธานโรดริเกสเดวิดดาคอสตารวมถึงแอนโทนีอาเวสนะเป็นสามขุนพลที่มีอาการบาดเจ็บสามตัวนี้เป็นสามตัวที่ชวดแน่นอนนะเป็นเจ็บค้างสต็อกของทีมอยู่นะแต่ว่าแกนหลักตัวอื่นเนี่ยนะก็ยังยังอยู่กันครบนะครับค่ำคืนนี้นะทางด้านแฮนด์โค้ชอย่างฟิลเนวิลนะจะจัดทัพด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับนะเกมลุกก็จะให้ทางด้านอาเรียลราซิสเตอร์รวมถึงซานติโกโมเรโนนะปั้นเกมนะให้กับหน้าเป้านะอย่างทางด้านฟิลิปเป้โมล่านะครับนะยอดกองหน้าของทีมนะคอยจบสกอร์อยู่ตามสูตร ความน่าจะเป็นคู่นี้เงื่อนไขเนี่ยสื่อต่างประเทศนะฮะเปิดมายกให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างลอสแองเจลิสเนี่ยเหนือกว่านะจำเป็นต้องชนะหนึ่งไม่พอเนี่ยต้องลุ้นถึงสองนะครับนะ ผลงานของลอสแองเจลิสเนี่ยนะภูมิหลังที่เจอกับทางด้านพอร์ตแลนด์เนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าห้าเกมหลังที่เจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งลอสแองเจลิสชนะได้มาสองเกมนะส่วนพอร์ตแลนด์เคยชนะได้แค่เกมเดียวนะอีกสองเกมจบด้วยผลเสมอ นะแต่เกมล่าสุดที่เจอกันมานะเป็นลอสแองเจลิสเนี่ยบุกเสมอถึงบ้านพอร์ตแลนด์ถึงสามประตูต่อสามเรียกว่ายิงกันมันเลยนะแต่ถ้าผลงานเนี่ยในลีกของลอสแองเจลิสต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่จบฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพมานะพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะสี่เกมหลังในลีกเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะเป็นการเก็บชัยชนะถึงสามเกมแล้วก็เสมอมาหนึ่งเกมนะโดยเฉพาะผลงานการลงเล่นในถิ่นของทางด้านลอสแองเจลิสเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะเขาเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วสิบเกมหลังเนี่ยพลาดท่าแค่เกมเดียวนะครับนะนอกนั้นเนี่ยเรียกว่าเก็บชัยเป็นกอบเป็นกำนะตัดภาพมาที่ผู้มาเยือนอย่างทางด้านเอ่อ พอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะที่บอกว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยกระท่อนกระแท่นนะครับนะแบบว่านะเรียกว่าเอาตัวรอดไปเป็นเกมเกมไปนะครับนะห้าเกมหลังพวกเขาเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวโดยเฉพาะผลงานการออกนอกหลังเนี่ยนะครับนะห้าเกมหลังยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะเป็นการเสมอสองแล้วแพ้ถึงสามเกมโดยเฉพาะสามเกมหลังเนี่ยแพ้รวดนะแล้วยิงคู่แข่งได้แค่ประตูเดียวนะครับนะผลงานเนี่ยเรียกว่าเกมรุกเนี่ยหายไปเลยนะดูแล้วเงื่อนไขนะค่ำคืนนี้บังคับชนะของเจ้าบ้านลอสแองเจลิสนะไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะต่อลุ้นสองดีกว่านะผมดูแล้วผลผลงานของเอ่อทางด้านลอสแองเจลิสการลงเล่นในรังถือว่านะมีดีเป็นทุนอยู่แล้วนะครับนะเกมรุกดูดีนะครับนะต่อหน้าแฟนบอลตัวเองค่ำคืนนี้ผมมองว่าหนึ่งมาเร็วไหลแน่นอนนะเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างลอสแองเจลิส เอฟ ซี นะฝากกดติดตามเติ้ลเต็มกราฟบนแพลตฟอร์มนะฮะ YouTube ด้วยในช่องเอ่อบอลเต็งเต็มเวลา by เติ้ลเต็มกราฟนะใครชอบคลิปดีๆของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันนะจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆของผมเติ้ลเต็มกราฟนะผมขึ้นช่องทางการติดตามช่องทางร่วมชุมชนไว้ที่หน้าคลิปนี้แล้วนะครับนะเพื่อนๆนะสามารถสังเกตดูได้นะใครที่สนใจก็มาร่วมชุมชนนะของผมได้นะมา enjoy กันในครอบครัวนะด้วย แอท ที แอล อี หนึ่งหกแปด นะกิจกรรมดีๆมากมายในชุมชนนะผมขึ้นไว้ให้ทางซ้ายมือของหน้าจอนะครับนะเพื่อนๆคนไหนสนใจกิจกรรมประเภทนี้นะครับนะที่หน้าจอเนี่ยนะก็นำมาร่วม enjoy กันในครอบครัวนะอยู่ในครอบครัวเนี่ยมันกว่าหน้าช่องแน่นอนนะครับนะคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยแล้วกันนะขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้ค่ำคืนนี้ดูบอลสนุกนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเป็นกราฟ